สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันกับแมวเหมียวเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้พาลูกสาวเฮ็ดแพนเค้กค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะก่อน อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> พากันนั่งเฮ็ดข้างล่างพี่น้องค่ะ มื้อนี้กะสิมาตอบคอมเมนต์คุณพี่เนาะค่ะ เบื่อญาติพี่น้องได้ไงพะนาเพิ่นถามว่าเนาะพี่น้อง อันครอบครัวอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครอบครอบครัวแต่ละครอบครัวมันก็บ่คือกันนะคะบางครอบครัวนะถ้าฮักรักและหวังดีไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงเห็นใจสิ่งที่เราทำให้อันนั้นมันก็คือความฮักความผูกพันเยื่อใยความสัมพันธ์ในครอบครัว พ่อแม่เดียวกัน มันมันสำคัญค่ะพี่น้องบางครอบครัวนะบางครอบครัวเพราะว่าครอบครัวก็มีหลากหลายค่ะพี่น้องนี่เนาะแม่เหมียวก็อยากบอกว่า เป็นหยังบางคนเพิ่นจังรู้สึกเบื่อถ้าไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้ยังว่าเนาะบางคนบางครอบครัวก็หวังแต่ผลประโยชน์ว่าเฮามาหาได้กินได้บ่บ่คิดว่าเฮาสิกินหยังอยู่หยังบ่คิดว่าเฮาสิเก็บมาจากไสเก็บเพื่อกับของบ่หรือสิคิดว่าแต่เฮา ได้มาก็สิคอยกอบโกยหวังผลประโยชน์สิเอาเป็นส่วนโตหรือเอาไปใช้ เพื่อขัดเกลาปัญหาของกับของแต่บ่คำนึงถึงคนหาอันนี้มันก็สำคัญค่ะพี่น้องนี่ล่ะมันก็เลยเฮ็ดให้คนหาเปิดเบื่อหน่ายค่ะพี่น้องค่ะบ่แม่นว่าคนธรรมดาเฮาเจ้าข่อยก็บ่อยากเปิดอยากเบื่อดอกค่ะญาติพี่น้องเนาะแต่ในเมื่อโดนกระทำซ้ำๆเดิมๆไม่แก้ไขไม่ปรับปรุงซอยจนขี้คร้านซอยจนเบื่อหน่ายซอยจนเบิดโตก็มีเออบางคน ได้ปากับผัวก็ย้อนว่าซอยพี่ซอยน้องอันนี้มันเป็นมุมที่บางคนบ่รู้ก็อาจสิบ่เข้าใจเนาะแต่ในบาง อ่าคนที่เจอมาแล้วก็อาจสิเข้าใจในจุดนี้ดีเนาะนี่ล่ะอยากบอกว่าเป็นหยังจังเบื่อครอบครัว บ่มีผู้ใดอยากเบื่อครอบครัวหรอกค่ะถ้าบ่โดนกระทำมาก่อนเนาะซ้ำๆซากๆไม่แก้ไขไม่ไม่ปรับปรุงไม่เห็นใจกันนี่ก็ เป็นอีหยังที่บอกยากจักหน่อยค่ะพี่น้องนี่ล่ะ เป็นหยังจังเบื่อเนาะจ้ะพี่น้องเอ้าไปเฮ็ดแพนเค้กก่อนจ้ะ